สวัสดีครับกลับมาพบกับช่างเป้อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับช่างเป้มีเครื่อง macbook นะครับ A2338 นะครับเป็น macbook Pro นะครับตัว M1 นะครับเดี๋ยวเรามาดู หน้าตาตัว CPU กันนะครับก็จะเป็นตัวชิป Apple M1 นะครับ RAM 8 GB นะครับผมเครื่องนี้นะครับลูกค้าแจ้งมาว่าเครื่องโดนน้ำนะครับชาร์จไฟไม่เข้านะครับแต่ว่าตัวเครื่องเนี่ยเปิดติดอยู่นะครับผม ก็ สัญลักษณ์ชาร์จนะครับตรงนี้นะครับก็แบบเนี้ย จะอยู่ที่ 80% นะครับแล้วก็ พอเสียบสายชาร์จเนี่ยก็ชาร์จไม่เข้านะครับที่ลูกค้าแจ้งมานะครับผมก็ทำการเช็คนะครับก็เวลาเราเสียบตัว เช็คกระแส Type C นะครับพอเสียบไปเนี่ย ตัว โลโก้ก็จะกระพริบนะครับก็ไฟเนี่ยจะไม่เข้าไปที่ตัวเครื่องเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมทำการแก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะมาสรุปงานให้ฟังกันนะครับว่าซ่อมในส่วนไหนไปนะครับทำในส่วนไหนไปนะฮะ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับตอนนี้นะครับไฟจาก ที่มันไม่เข้าเครื่องนะครับตอนนี้ขึ้นมาเป็น19โวลต์แล้วนะครับ เป็น 19.6 โวลต์นะครับ 1.6 แอมป์นะครับผมตอนนี้สามารถเสียบเข้าทั้ง2รูนะครับแล้วก็สัญลักษณ์ชาร์จนะครับก็ ชาร์จนะครับเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนพอร์ตให้ดูนะครับ ตอนนี้สามารถชาร์จเข้าทั้ง2พอร์ตนะครับผม จุดที่ผมทำการแก้ไขไปนะครับเดี๋ยวจะให้ดูตัวหน้าตาตัวเมนบอร์ดก่อนนะครับอันนี้จะเป็นหน้าตาตัวเมนบอร์ดของ MacBook Pro M1 นะครับ13 นิ้วนะครับผมหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนพอร์ตชาร์จนะครับก็ จะอยู่ในโซนทางด้านนี้นะครับ ในส่วนของตัวชุดชาร์จนะครับก็จะอยู่ทางด้านนี้นะฮะ นี่ น้ำเนี่ยก็จะลงในโซนทางด้านนี้นะครับแล้วก็ด้านใต้ตัวเมนบอร์ดนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวด้านนี้นะฮะ จุดที่ เกิดความเสียหายนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวชิป USB Type C นะครับ2ตัวนี้นะครับ ที่ต้องทำการถอดแล้วก็ทำการเปลี่ยนไปนะครับแล้วก็จะมีตัว อุปกรณ์นะครับตัว C ตัว R รอบๆนะครับที่ โดนน้ำแล้วตัวขาตะกั่วมันหายไปนะครับก็ทำการ ถอดแล้วก็ใส่เข้าไปใหม่นะครับ ทำการถอดตัวอุปกรณ์แล้วก็ทำการใส่ตัว R นะครับที่ขามันหายหรือว่า R ยืดนะครับเข้าไปนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับตัวพอร์ตนะครับ ตัวพอร์ตนี้ก็ต้องทำการเปลี่ยนนะครับเพราะว่าไหม้แล้วนะครับ โดนช็อตจนไหม้เลยนะครับ สาเหตุที่ทำการชาร์จไม่ได้นะครับ เพราะว่าตัว USB Type C นะครับ แล้วก็ตัวอุปกรณ์ที่อยู่รอบๆเนี่ยเกิดความเสียหายอยู่นะครับ ก็ต้องทำความสะอาดนะครับ แล้วก็เปลี่ยนตัวอุปกรณ์ที่เสียนะครับ แล้วก็เอาอุปกรณ์ตัวใหม่เนี่ยกลับเข้ามาใส่เข้าที่เดิมนะครับ เนี่ยตัวเครื่องเนี่ยก็จะสามารถชาร์จเข้านะครับ ใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับผม ตอนนี้ขึ้นมาเป็น 80% แล้วนะครับ เมื่อกี้จาก 78 79% นะครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่มีเครื่องอาการโดนน้ำนะครับ เปิดไม่ติดชาร์จไม่เข้านะครับ ต้องการที่จะส่งซ่อมนะครับ ก็สามารถส่งให้ทางร้าน Smile IT Service ได้นะครับผมช่องทางการติดต่อนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูหน้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับ มีทั้ง LINE นะครับแฟนเพจ Facebook นะครับ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์เบอร์มือถือนะครับผม ส่วนหน้าร้านมีทั้งหมด 6 สาขานะครับผมก็มีสาขาตามห้าง มากมายเลยนะครับ ภายในตัวกรุงเทพนะครับ ถ้าสะดวกสาขาไหนก็สามารถ walk in เข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ช่างเป้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณครับ